โอ๊ยแล้วแกมาถีบฉันทำไมเนี่ยแกฉันเห็นสเก็ตบอดมาพอดีด้วยฮะไอเด็กนั่งเป็นใครวะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยเนี่ยเ้อวน้อง่อยเน่กลามาเล่นสเก็ตน้าบานพวกฉันไม่รู้อะไรสียแล้วว่าฉันน่ะเป็นแชมป์แห่งหมู่บ้านแห่งนี้ไงล่ะ มันกลับมาแล้ววะมาแล้วอ่ะโดแถวเนี้ยแม่งเถื่อนเดี๋ยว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 เอ็น้าออนแกมาเล่นี่แถวนี้เล่ะไอยด่ที่ไหนวะอ่คือว่าผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ครับหืมเสียงยี้ไม่ทำแตกหนุ่มเลยี่แกกินลูกเจี๊ยบหรือไงฮะเฮ้ จะบอกอะไรแกให้นะเว้ยถ้าแกนะอยากจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดแถวเนี้ยแกต้องเป็นนักสเก็ตบอร์ดที่แฉจริงเพราะฉันเนี่ย้แรกอยู่ที่เสื้อเสื้อนักสเก็ตบอร์ดนะตัวใหญ่ๆหน่อยเฮ้ยดูเพื่อนฉันอย่างนี้เอ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้เก่งนะต้องเป็นแฉฉันลุดอุดบ้าเปล่าอ้นี โอ้ยมันไม่ใช่หลุดตุ่นเก่งหลุดเลนเนี่ยโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยมาแต่ฉันจะโชว์ให้มันดูแล้วให้เด็กมันดูดิไปเฮ้ยไงนี่เขาเรียกว่ามือชี้ นะไปโอ้ยมันผิดพลาดยังไงวะเนี่ยก็นี่ล้อมันไม่ตรงอ่ะนี่ฉันมันต้องนอนให้ตรงตรงดูไว้ปเลยไปไออ้ปวิชาต่อไปสเก็ตบอร์ดมนุษย์ ชาต่อไปเล่นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเ่้สกิลหมดที่แท้จริงนะ ไม่ใช้ตาเล่นหรืเวะเราใช้ใจเล่น,นไปเลยสงสัยจะไม่ได้ยินโอเคอ่ะมาซึมเข้าไปในหัวใจแล้ว้ยินเข้าไปไปซะไปเลย

พาพี่พาเพื่อนไ่งบ้านนะนี่ยพีฮะนี่มยิงกกลับบ้านก่อนนะเอ้าเฮยนี่นี่มกาไอ่พานเกียก็ได้วะสาจะดี